เจ้าของสวนนะครับเห็นหัวใหญ่ขุดดูอีกครับเอามาดูอีกครับต้นของต้นเป็นไงครับพี่วิรพลเดือนครึ่งนิด นะขนาดนี้โอเคไหมครับ โอ้โห
มัน มันก็ต้องโอเคแล้วแหละตอนนี้
เออเกินโอเคเลยนะ
เออโอเค
นะครับอายุแค่เดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ออกรอบตัวแล้วก็หัวใหญ่นะครับแต่บางคนบอกปลูกหกเดือนนะครับถึงจะได้ขนาดนี้อันนี้อายุแค่เดือนครึ่งเองอย่างนี้โอ้โหพึงพอใจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเอา พี่จันเพนเอามั่งสนุกใหญ่เลยครับโอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม นะฮะยาวเป็นเมตรแล้วครับนะฮะ โอ้โหใหญ่ด้วยนะเกือบเท่าแขนแล้วครับท่อนนี้นะฮะนี่ขุดทางเดียวนะครับจริงๆแล้วรอบตัวนะฮะ แม่สุดยอดจริง
แต่รอยดินแตก
โอ้โหนี่ออกมาเลยฮะโอ้โหไกลมากครับแม่ยาวเย้ยเลยครับยาวเบื้อยเลยฮะแม่ผมก็ภาษาผิดไปด้วยเลยโอเคสุดยอดจริงๆครับแม่ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี แล้วก็ไบโอ โฟร์ทรี ของเราเนาะ นะครับแม่สุดยอดจริง อ่าเราฉีดเองเป็นไงบ้างครับพี่วิรพลแชร์นิดนึง
ก็ฉีดเองแล้วทำให้รู้สึกว่าประทับใจผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วเพราะว่าถึงเราเหนื่อยแต่ว่ามันดูมันมันคุ้มนะครับ
อืมประหยัดด้วยเนาะ
ประหยัดด้วยตรงเนี้ย
อืมแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็ทราบมาว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
โอเคครับไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยฉีดพ่นของเราอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้ววันนี้ยังสะพายทุกวันแหละครับ
<laughs> เออยิ่งฉีดยิ่งสนุกเนาะ
ครับครับ
โอ้สุดยอดมากๆเอาโอเคครับนะเดี๋ยวปีนี้ปลดหนี้ครับออกปิกอัพใหม่สักคันเลยฮะ
ครับขอบคุณ ฟูทีนะครับถ้าได้ปิกอัพสักคัน
โอเคได้แน่นอนนะถ้าเกิดมันขนาดนี้นะครับ